สวัสดีครับก็คลิปนี้นะครับเรามารีวิวงานซ่อมนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนการ์ด Wi-Fi ไปแล้วนะครับ ลักษณะการ์ด Wi-Fi ของเครื่องคอมรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับจะเป็นการ์ด Wi-Fi ของยี่ห้ออะไรนะ Realtek นะครับ ก็ อันนี้เคสนี้เราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ไปนะครับ แต่ก็การเปลี่ยนครั้งนี้ ก็เครื่องอะใช้งานการ์ด Wi-Fi ได้แล้วนะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับบางทีมันก็จะมีพวกเรื่อง driver การอัปเดต driver นู่นนี่นะครับ ก็ เคสนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนการ์ด Wi-Fi ไปแล้วก็ใช้งานได้นะครับ สามารถต่อ Wi-Fi ได้นะครับนี่ครับก็เดี๋ยวลองเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ เปิดเน็ตมานะครับ เปิด YouTube นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ก็เคสนี้นะครับมาแก้ปัญหาของการ์ดอ่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ใช้งานไม่ได้ของเครื่อง Notebook Gaming นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกม Gaming TUF A สิบเจ็ด นะครับ ตัว ตัวหน้าจอ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็สามารถใช้งานการ์ด Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับช่างเบตจะขอจบคลิปจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ